ด้วยนี่ทหารพรานเข้ามา
ทำแฟนของนโยบายลูกตาลเขาครับก็ทำตรงนี้ครับทำเป็นลูกตาล
แล้วช่วงนี้จะปลูกอะไรอีกไหม
ตรงนี้ว่าไม่ได้ปลูกครับตรงนี้จะไว้ทำเป็นอาคาร
เราจะมาปลูกริมสระนี่เนาะ
5 นิ้วประมาณ ปลูก
ตรงเนี้ยเวลาเข้ามาดูงาน ปลา ไก่
ใช่เป็นบ่อปลา รุ่นใหม่ รอบที่ผมไม่ใครยังกับตัว
จะชวนทุกคนถ่ายป้ายตรงนี้
เดินเดินครับอยู่ป้อมมันนี้
เดี๋ยวอ้อมอีกใช่ไหม
ครับ
นี่อ่านหนังสือพิมพ์อาจารย์
สวัสดีครับ
ได้
เดี๋ยวพี่ขายให้ จะไปใช้ทำผลงาน ใส่ที่เขาท่านน้อยเก็บไว้แล้ว
<laughs>
ไปเลย
มาต้มกินเหนียวหน่อย จะเหนียวหน่อย
ไข่ค่าเบอร์ใช่ไหมหัวหน้า
เราเลี้ยงด้วยอาหารสำเร็จรูปอย่างเดียว
พระเบอร์ ก็เขาขายพระเบอร์งานแผงละ100แต่ถ้าผมสั่งผู้ใหญ่เขาจะคัดลูกใหญ่ๆให้ผม
แล้วผู้ใหญ่ คำนวณต้นทุน
แต่ถ้าสั่งผู้ช่วยเขาก็พระเบอร์ไปเก็บ <laughs> เต็มแผง
ว่ามันหัก แล้วเหลือ
ถ้า100ตัวนี้
เพราะ
เห็นเขาชั่งกิโล
ต้องอาหารขึ้นอีก
มันดีตรงมันสด
1,800 ก็อยู่ประมาณ100เดียว
ตัวละ 500 เหลือ 100นะ
เพราะอาหารขึ้นมันแพงแล้วถ้าไม่กินของเขามันจะไม่ไข่เลยของ CP
มันเนี่ยพอตัวกับ CP มันจะได้ตังเราอ่ะเราได้ 500นี่ยังไม่คิดค่าแรง
ครับ ถ้า เรา ไม่ได้คิดก็ไม่ได้คิดว่าหวังเป็นธุรกิจอย่างเดียว รักษา ก็ได้รุ่น
เราได้อาหารกับขี้ไก่ให้ปลากินโดยเราไม่ต้องมีต้นทุนปลาใช่ไหม
ครับราคาครับ
แล้วถ้าปลามันโต มันชดเชยต้นทุนเรื่องอาหารปลาเรื่องค่าเทอม แต่พอมาตอนหลังมันก็เลิกอ่ะเรื่องอาหารปลา ไม่ได้กำไรแล้ว
ผักไม่ได้เสียอาหารนะปลาไม่ได้ให้ซื้ออาหารกินเลยกินขี้ไก่อันนี้กลัวน้ำมันเสียเนี่ยก็เลยรอดูถ้าน้ำมันเยอะถ้าน้ำมันสดเราก็ปล่อยเต็มที่
แต่อันนั้นน้ำเสียเลยแหละเพราะว่ามันเป็นปลาดุก ปลาดุกมันไม่ใช่ปลากินพืชนะพวกนั้นมันปลากินพืชนะ
ปลามันขึ้นกินที่ไก่
งั้นเลี้ยงปลาดุกน้ำจะเสีย แต่ถ้าเลี้ยงจริงๆเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยถ้าเลี้ยงจริงก็เลี้ยงในสระกี่ตัว อย่างเงี้ยต้อง ประมาณเนี้ยเสร็จ
ทำได้ทำต้นทุนเราทำกรงไม้ไผ่เอาก็ได้ ไม้ไผ่
เสร็จแล้วก็จะรวบรวมจากทุกครัวเรือนแล้วก็ค่อยเอาไปขายในหมู่บ้าน อันนี้ไปได้นะ ได้กำไรอยู่ ไข่มันก็ออกอยู่
ต้องเลี้ยงตอนเล็ก
ที่แรกเข้าใจว่าไม่ได้เลี้ยงหัวอาหารจะเป็นไข่ ผมบอกไม่จริงอ่ะ
ไข่บ้านเรา
มันก็ออก
เดี๋ยวน้องเข้าไปก่อนก็ได้นะ
ปีนี้ไม่ได้จำหน่ายเพราะมาย้ายมาโรงเรือนใหม่ไฟยังไม่มีงบประมาณเดินไฟครับ
อยู่ตอนนี้อยู่ไหน ใกล้ๆเจ้านั่นน่ะเจ้าตาลก็ได้เจ้าที่ลงทุนน่ะนะ
ไฟตามไฟ ปีที่แล้วผลิต
เรา
ก็มีระเบียบมีอะไรอยู่
ทำแล้วเราขายยังไงกระสอบละ
ก็
สอบละ
กิโลละ
ตอนนี้
350ครับ50 โล
อะ อ๋อ
ปีนี้พักก่อนทำในหมู่บ้านก่อน
เอาไปใช้
ใส่รองพื้นทำนาครับรองพื้นไถกบ
น่าจะ
เป็นนาใช่ไหม
เป็นนานาข้าว
น่าจะประมาณ
ฟางก็ไถกบ
แสดงว่าสูตรเราเหมาะ
ตัดตรงนี้ก็ได้นะ
มาตอนเที่ยง
เนี่ยถ้าไม่ไปนู่นก็ตัดปึ๊บทำนี่ก็ได้
ไม่พอก็สั่ง
นี่ก็เดินมาไม่ได้ไหน
ตันละ4,000
แต่นั้นเขาเป็นสูตรสำหรับใส่มันสำปะหลัง
ที่ครับ
นี่ผู้ใหญ่ตัดเข้านี่แล้วได้ไหมเหรอ
ได้
บ้านผมยังกินเขมรยังมีเลยตอนนั้นไป เขมรเก็บกินแล้วคนก็ไม่เชื่อกินได้ หัวหน้าตัดเข้านี่หรือจะย้อนนู่นแล้วแต่
ย้อน กลับดีกว่า
ก็
ไปนู่น
รุ่นแล้วมั้งหอม
หอมกระเทียมอะไรเงี้ย
เตรียมยังไม่ได้ปลูก
แต่ว่าไอ้น้ำสองของแม่สอนเนี่ยพอส่งไปถึงรถใช่ไหม
ก็เลยก็เรียนโรมาตั้งแต่
นี่ผู้จัดการอยู่เนี่ย ผมมาแจกไปยังอยู่แล้วแจกไปก็เสร็จ
ที่พี่ออนเขาทำที่ 15,000 ที่ให้งบให้ซื้อถุง
แสดงว่า หมู่บ้านของคุณก้อนนี่ทหารเข้ามาสนับสนุนเยอะเลยใช่ไหม
ก่อน ทีนี้เริ่มแรกก็เป็นร้านค้าชุมชนก่อนแล้วก็มาของรัฐบาลของสมัครคนทั่วประเทศก็ลงสีตอนแรกครับเมื่อก่อนไปตั้งอยู่ตรงนู้นครับตรงที่ลงปุ๋ยครับ พอดีเขาเห็นทำกันต่อเนื่องเขาก็เลยสนับสนุนมาโครงสร้างอะไรต่างๆ ขายสดเลยขายสดสด
ที่อื่นมาสีก็ได้นะที่ไหนบ้างอื่น
เอามันโคตรแดงแถวร้านเขามาฝาก
สีฟรี หรือคิดค่าสี
เอา2 โลข้าวเปลือกครับ2 โล 2 กิโล 2 โลข้าวเปลือก พวกลำพวกพันธุ์
เขาก็อ้างว่ามีความเชื่อว่าวันพุธตัดผมไม่ได้แต่จริงตัดได้ มีผลกำไรมากที่สุดเลยกิจกรรมที่ทำตรงนี้ใช่ไหม
ตัวนี้จะเป็นกิจกรรมหลักที่ตัวนี้เลี้ยงในศูนย์เรียนรู้
อ่า
ครับก็ลง
ส่วนผักนั่นก็คือ
ของส่วนตัวใครทำใครก็ได้
แต่ถ้าเก็บตัวเลขปีๆมันก็ได้หลายหมื่นใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นส่วนตัว
ส่วนตัว
ดูแลไป
ครับ
แต่ก็ไม่ได้มีการส่วนหนึ่งเอาไว้บำรุงส่วนกลางนะแปลงผัก
ก็น่าจะเป็นของกลุ่มเราเลยเอาไว้จะมีกองทุนเขาบางทีนะปลาโกปลาเสียจะไม่เยอะหรอกเพราะร้อยละ 6 บาท
ผลกำไรเท่าไหร่ ปีนึงได้เท่าไหร่ผลกำไร
ปีนึงร้อยละ6 บาทปีนึงก็ 60,000 70,000 ผลกำไรครับเพราะมันยังไม่ถึงล้านครับมันเพิ่ง
6-7 หมื่นต่อปี ไอ้นี่ก็ต้องอันดับหนึ่งเดี๋ยวไอ้นี่มันได้ผลกำไรตั้ง200,000น่ะ เออแล้วทำไมผู้ใหญ่ว่าออมทรัพย์มันอันดับหนึ่ง
เออ ไอ้คิดรายได้ไหม
เขาลงหุ้นให้ได้
หุ้นมัน
เท่าไหร่ อันนี้มัน 130
ไม่เกิน 5,000ครับ
เกิน5,000
ตอนนี้ก็มีอยู่ 2,400 2,400 หุ้น34
ไม่เกิน 5,000
บาท
เอาตี 30 บาทถ้วนๆถ้ามีหุ้น5,000
ปีที่ผ่านมาครับ ก็1,500
ว่าข้อคิดเดี๋ยว
ครับ
เพราะว่า ถ้าได้ผลกำไรเยอะ
คนมีตังก็
คนมีตังก็ทุกข์นะครับ
ไม่ให้ไม่ให้คืน
ตังไว้
คนมีตังค์ก็ฝาก
ไม่มีลงสีไหม
ปัญหามันอยู่อย่างนั้น
บอกให้มากกว่าธนาคาร
มีคนมีตังค์ทีนี้บอกว่าส่วนตัว
เจ้าของ
นี่รับซื้อของสมาชิกถ้าลงหุ้น5,000ก็ซื้อไม่เกิน5,000
อืม แล้วแผนจะทำอะไรอีกเนี่ย
ก็รับงานมา
เขามีเงินกับเขามีนักวิจัยเก่งๆเขาบอกว่า
เรื่อยๆนะ แล้วเขาก็ได้งบ เขาก็ได้งบ
ติดต่อเข้าไปแล้วเขาจะส่งคนมาดู
เขาเลย
ยกตัวอย่างเช่น กรมอะไรปรมาณูเขาเนี่ยเพื่อสันติภาพ ผมก็คิดว่ามันคือทำระบงระเบิดนะไม่ใช่
ประมาณนี้
ไอ้พลังงานปรมาณูเนี่ยมันมาใช้ในเรื่องการถนอมอาหารได้
เลยทำว่า เขาก็ต่อยอด
เขามีนักวิจัยเก่งๆอย่างเงี้ยมาช่วยแล้วก็ผมอยู่ที่นู่นอ่ะ
ต้องนักวิจัยถ้าเกิด ก็ต้องช่วย
ท่านรองสุธานะครับ
ชาวบ้านด้วยว่า
ท่านรองสุธาเขาบอกว่า
สิ่งที่ผมทำอ่ะชาวบ้าน
ไอ้ส่งเสริมทำข้าวกล้องข้าวซ้อมมืออะไรเนี่ยมันดีอยู่หรอกแต่ปัญหาคือพอขายไม่ได้มอดมันกิน
เห็นด้วยว่ามันดี
อืม
ถ้าคุณหาตลาดไม่ได้คุณอย่าคิดทำเรื่องนี้ <laughs> ก็ถูกแย่เนาะ
กินมากกว่าข้าวขาว
จะมาสต็อกไม่ได้นะ
ผมเคยเลยว่าโอ้มันกิน
ก็ลงไป
ของเขาที่เห็นไหมที่
เยี่ยม
เครื่องมันมีแต่ว่ามันไม่มีแสง
ออกข่าวผมว่าที่พ่นยาที่อะไรหนูตอนนั้นตายเพราะ
คือ เพราะว่า
คนสั่งมาแล้ว
ราชการคือมันก็มี
แปรรูป
เอานะ
ที่ทำอะไรอยู่
ลองดูถ้ามีลูกหลานเนี่ยเข้าไปในเว็บของกระทรวงวิทยาศาสตร์เนี่ยไอ้สสอทเนี่ยแล้วก็ส่งอีเมลไปถามเขาเนี่ย
เราก็มาปรับเปลี่ยนอะไรเพื่อ คือถ้าแบบ ว่าไงนะ
เดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมา
มันก็จะมี ทำหน้าที่
อย่างที่ทางเหนือเนี่ยเขาก็ไปทำให้กับกลุ่มพวกลำไยแห้งอ่ะ
โอเค ก็ดีว่าพี่ก็ทำมา
พวกลำไยอบแห้งเนี่ยเขาก็ส่งนักวิจัย
ต้องสมัครอาจารย์